สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 อยู่นะคะ การวัดความยาว เราเรียนไปแล้วนะคะ การวัดความยาวมีทั้งการวัดความยาวที่เป็นหน่วยมาตรฐาน แล้วก็มี หน่วยที่ไม่ใช่มาตรฐานนะคะ หน่วยที่มาตรฐานก็จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรและเมตรนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาเรียนการเปรียบเทียบกันนะคะ การเปรียบเทียบความสูงที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรก่อนนะคะวันนี้ ตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถวัดแล้วก็เปรียบเทียบความยาวเป็นเซนติเมตร เป็นเมตรได้นะคะ รหัสวิชาก็คือค2.1 ป1/1 นะคะ การวัดความยาว สิ่งที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการวัดความยาวก็มีนะคะ 1.1 การวัดความยาวความสูงและระยะทางโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน 1.2 ก็คือการวัดความยาวความสูงและระยะทางที่เป็นเซนติเมตรและเมตรนะคะ แล้วเรื่องที่ 3 ที่เราจะเรียนเกี่ยวกับการวัดความยาวก็คือ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวที่บอกหน่วยการวัดเป็นมาตรฐานนะคะ แล้วก็ 1.4 ก็คือเรื่องที่เราจะเรียนคือการวัดโดยการปฏิบัติจริง แล้วเรื่องที่ 5 ที่เราจะเรียนก็คือการเปรียบเทียบความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรและเมตรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบความสูงที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ การเปรียบเทียบความยาวความสูงเป็นหน่วยวัดความยาวที่เป็นมาตรฐานนะคะ การเปรียบเทียบความยาวและความสูงของสิ่งของตั้งแต่2สิ่งขึ้นไป เราจะทำได้โดยการวัดความยาวความสูงของแต่ละชิ้นนะคะ โดยใช้หน่วยเดียวกัน แล้วนำตัวเลขแสดงค่าความยาวที่ได้จากการวัดมาเปรียบเทียบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบความสูงที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ จากภาพนี้นะคะเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการวัดลูก ถูกต้องค่ะไม้บรรทัดไม้บรรทัดนี้มีความยาวเท่าไหร่คะ15 เซนติเมตรนะคะ แล้วสิ่งของที่เราจะนำมาวัดแล้วก็เปรียบเทียบก็มีอะไรบ้างลูก อะไรคะกระบอกน้ำอะไรอีกคะขวดนมแล้วก็แก้วใช่ไหมคะเรามาวัดอันแรกก่อนนะคะลองดูกันนะคะ มาวัดแก้วก่อนแก้วสูงเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่คะ5 เซนติเมตรนั่นเองต่อไปค่ะอันที่2ก็คือขวดนมเรามาดูขวดนมที่คะว่าสูงเท่าไหร่เท่าไหร่คะ11 เซนติเมตรนะคะกระบอกน้ำค่ะ กระบอกน้ำ9 เซนติเมตรนะคะ จากที่เราวัดความสูงเมื่อกี้นะคะ เราจะนำมาเปรียบเทียบความสูงของกระบอกน้ำขวดนม แล้วก็แก้วน้ำได้ดังนี้นะคะ กระบอกน้ำสูงกี่เซนคะเมื่อกี้ ถูกต้องค่ะ9เซนติเมตรขวดนมสูงเท่าไหร่คะ11เซนติเมตรแล้วก็แก้วน้ำสูง5เซนติเมตรใช่ไหมคะเราก็จะสรุปได้ว่าขวดนมสูงกว่ากระบอกน้ำ2เซนติเมตร หรือกระบอกน้ำเตี้ยกว่าขวดนม2เซนติเมตรนะคะแล้วก็ขวดนมสูงกว่าแก้วน้ำ6เซนติเมตร หรือแก้วน้ำเตี้ยกว่าขวดนม6เซนติเมตรนะคะกระบอกน้ำสูงกว่าแก้วน้ำ4เซนติเมตร หรือแก้วน้ำเตี้ยกว่ากระบอกน้ำ4เซนติเมตรนั่นเองนะคะ หลังจากที่นักเรียนดูตัวอย่างการวัดแล้วก็นำมาเปรียบเทียบนักเรียนพอเข้าใจไหมคะถ้านักเรียนพอเข้าใจแล้วนะคะวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า103นะคะ ให้ทำข้อ2ข้อ2ก็จะมีข้อย่อย 1-4 ข้อนะคะ วันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนวัดของจริงเลยนะคะให้นักเรียนนำไม้บรรทัดมาวัดของจริงเลยนะคะในภาพนี้นักเรียนดูลูกวัดความสูงของแก้วน้ำแล้วเขียนคำตอบและระบายสีแก้วที่สูงที่สุดด้วยสีเหลืองแก้วที่เตี้ยที่สุดด้วยสีฟ้าแล้วก็ตอบคำถามนะคะนักเรียนก็นำไม้บรรทัดมาวัดแก้วใบที่1ก่อนลูกเลข0ไว้ที่ก้นมันนะคะแล้วก็ทาบลงไปสูงเท่าไหร่คะ2เซนติเมตรใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนเลข2นะคะใบที่1สูง2เซนติเมตรใบที่2นักเรียนก็ลองวัดดูลูกเอาเลข0ไว้ที่ก้นมันแล้วก็ทาบลงไปสูงเท่าไหร่ลูกใบที่2หยุดที่เลขอะไรคะ5เซนติเมตรนะคะใบที่2สูง5เซนติเมตรแล้วใบที่3สูงเท่าไหร่คะวัดสิคะ4เซนติเมตรนักเรียนก็เขียนเลข4ไปเสร็จแล้วนักเรียนก็เอาข้อมูลที่เรียนวัดได้มาตอบคำถามข้างล่างเช่นข้อ1แก้วที่สูงที่สุดกว่าแก้วที่เตี้ยที่สุดกี่เซนติเมตรคะ แก้วที่สูงที่สุดก็คือใบที่2สูงเท่าไหร่คะ5เซนติเมตรใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปลบกับแก้วใบ ที่เตี้ยที่สุดก็คือ2เซนติเมตรนักเรียนก็เอา5ลบด้วย2ก็จะได้คำตอบได้เท่าไหร่ลูกนับ2ให้ถึง5 2แล้วอะไรคะ3 4 5ก็ได้คำตอบเท่าไหร่คะ3เซนติเมตรนะคะแก้วที่สูงที่สุดสูงกว่าแก้วที่เตี้ยที่สุด3เซนติเมตรแบบนี้นะคะส่วนข้อ2ข้อ3ข้อ4ให้นักเรียนลงมือทำเองนะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบกับเฉลยลองดูนะคะ ถ้านักเรียนไม่มั่นใจถูกหมดทุกข้อไหมคะว่าถูกหมดทุกข้อเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครที่ยังไม่ถูกหมดนักเรียนก็ลองวัดใหม่นะลูก แล้วก็เปรียบเทียบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ เราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ